นะคะKCE นะคะกำไรออกมาค่อนข้างต่ำกว่าที่คาดไว้มากนะคะ เหลือเพียง 28 ล้าน เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 83 และ 82%นะคะ ปัญหาก็คืออย่างที่เคยบอกว่าก็คือในเรื่องของ tech ที่ขาดทุนมีปัญหาเรื่องการผลิตนะคะ มีscrap ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ราคาวัตถุดิบในไตรมาส 2เนี่ยสูงกว่าที่คาดการไว้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยขาดทุนมากกว่าที่คาดนะคะ โดยมีอัตราขาดทุนแลกเปลี่ยนใน 25 ล้านบาทนะคะ จากการแปลงหนี้เงินบาทเป็นดอลลาร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำ hedging นะคะ มีตรงนี้ขาดทุนไปอีก 18 ล้านบาทนะคะ ในส่วนของปี 54 ทางฝ่ายปรับประมาณการลงอีกนะคะ 20%นะคะแม้ว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยคาดว่าผลประกอบการจะดีขึ้นนะคะ แต่ 6 เดือนเนี่ยกำไรออกมาคิดเป็นเพียงแค่ 35%ของประมาณการทั้งปีนะคะทางฝ่ายมองยังคงประมาณการในเรื่องของยอดขายไว้ที่เท่าเดิมนะคะ ก็คือ 263 ล้านเหรียญเพิ่มขึ้น 15%นะคะ แต่ว่าได้ปรับ margin ลงนะคะ เหลือเพียงแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยเหลือเพียง 412 บาท 412 ล้านบาทนะคะ จากปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 23%นะคะ แนะนำถือนะคะ รอการฟื้นตัวนะคะ ราคาเหมาะสม 6 บาท 80 นะคะSMT กำไรก็ออกมาต่ำกว่าคาดเหลือเพียง 64 ล้านนะคะ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 50%แล้วก็ quarter ลดไป 54%นะคะเป็นผลจากการขายเนี่ยต้องบอก quarter 2เองเนี่ยการขายสัดส่วนการขายเนี่ยก็คือมีเป็นพวกฮาร์ดดิสก์เป็นหลักนะคะ ก็โดยได้รับผลกระทบจากเรื่องสมาร์ทโฟนที่ลดลงนะคะ margin เนี่ยกลับเข้ามาสู่ 4.6%อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากฮาร์ดดิสก์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แนวโน้มครึ่งปีหลังฟื้นตัวนะคะ เนื่องจากว่าการขายในกลุ่ม IC เนี่ยจะเข้ามาทดแทนนะคะ ราคาทางฝ่ายปรับยังคงคำแนะนำถือนะคะ จะปรับราคาเหมาะสมลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ TVO นะคะกำไรไตรมาส 2 มาต่ำกว่าคาดนะคะ เหลือเพียง 234 ล้านบาท ลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ จากปัญหาการนำเข้ากากถั่วเหลืองของผู้นำเข้านะคะ ส่งผลให้ต้องมีการลดราคาแข่งขันนะคะ ในเรื่องของ Margin เนี่ย quarter นี้เหลือเพียง 5%เท่านั้นนะคะ ขณะที่ยอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ 25%และ 23%เทียบ year on year และ Q on Q นะคะแม้กำไรครึ่งปีแรกเนี่ยคือออกมา 624 ล้านบาทคิดเป็น 39%ของประมาณการทั้งปีนะคะ แต่ทางฝ่ายมองแนวโน้มครึ่งปีหลังจะดีขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของราคากากที่ฟื้นตัว แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการนำเข้าอีกนะคะ ที่จะมา dump ตัวการขายนะคะ คงคำแนะนำถือราคาเหมาะสม 27 บาท 25 สตางค์นะคะ
บ้านปูนะคะ วันก่อนได้พูดเรื่องงบผลประกอบการไตรมาส 2ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอัปเดตในเรื่องราคาถ่านหินว่าในปีหน้าอาจจะมีการอ่อนตัวลงก็ได้นะคะ ก็ดูได้จากตัวของจีนนะคะว่าความต้องการใช้ถ่านหินในจีนเนี่ยไม่ได้สูงตามคาดนะคะ แล้วก็มีปริมาณถ่านหินในอินโดนีเซียที่เป็น supply เนี่ยมีการผลิตออกมาเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ทำให้อ่อนตัวลงนะคะ แต่เรามองในปีนี้กับตัวบ้านปูเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของราคาถ่านหินนะคะ เพราะว่าราคาถ่านหินของตัวบ้านปูเนี่ยเนื่องจากมีการทำสัญญาล็อกไว้แล้วนะคะ 88% ที่ Fixed Price นะคะและอีก 15% ก็อิงที่ราคา Spot Price และราคาถ่านหินในช่วงที่ผ่านมาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงนะคะ จึงมองว่าไม่ได้มีผลกระทบกับบ้านปูในปีนี้นะคะ ในเรื่องของตัว ปีทั้งปีในเรื่องของตัว carbon tax เนี่ยนะคะ ก็มองว่าออสเตรเลียจะเริ่มใช้ในปีหน้า ทางบ้านปูเขาบอกว่าเหมืองถ่านหินของออสเตรเลียของเขาเนี่ยมีคาร์บอนไม่มากนักนะคะ ก็เลยมองว่าไม่ได้มีผลกระทบ แต่ถ้าอย่างไรถึงจะมีการเก็บเรียกเก็บเนี่ยเขาก็จะ มีการผลักภาระไปให้กับผู้บริโภคได้นะคะ ให้กับผู้ซื้อไปยังผู้ซื้อได้นะคะในเรื่องของ carbon tax นะคะ ประมาณการกำไรสุทธิทั้งปีเราทำไว้ 13,368 ล้านนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรวมตัวกำไรจากตัวขายเหมืองต้าหนิงอีกประมาณ 6,000 ล้าน ก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 26,687 ล้านนะคะ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 866 บาทแนะนำซื้อนะคะ ในตัวบำรุงราษฎร์นะคะกำไรสุทธิออกมานะคะ ก็อยู่ที่ 343.99 ล้านบาทโตขึ้นถึง 105% year on year ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าในปีที่แล้วยังมีปัญหาด้านความไม่สงบทางด้านการเมืองนะคะ ก็เลยทำให้รายได้ของตัวบำรุงราษฎร์ซึ่งหลักๆ ก็อยู่ที่ตรง ถนนสุขุมวิทนะคะมีผลกระทบโดยตรงในปีที่แล้ว ในเมื่อฐานต่ำของปีที่แล้วทำให้ปีนี้โชว์กำไรออกมาค่อนข้างดีนะคะ รายได้ที่โตขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็มาจากรายได้โตจากลูกค้าต่างประเทศนะคะ ผู้ป่วยจากต่างประเทศรายได้ในการให้บริการโตขึ้น 27.42% year on year รายได้ดังกล่าวที่เพิ่มขึ้นก็ก่อให้เกิด economy of scale นะคะ gross margin เพิ่มขึ้นจาก 31.7% ใน quarter 2 ปีที่แล้วมาเป็น 35%นะคะ ครึ่งปีแรกก็ประกาศกำไรสุทธิออกมา 759.82 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 41.58% year on year ครึ่งปีแรกกำไรที่ออกมานี้ก็คิดเป็นประมาณ 50.42%ของที่ทางฝ่ายประมาณการไว้นะคะ แล้วเขาก็ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล 45 สตางค์นะคะ ขึ้น XD วันที่ 23 สิงหา จ่ายเงินปันผลวันที่ 9 กันยานะคะ ทั้งปีเราประมาณการไว้ที่ 1,506.94 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.25% year on year นะคะ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 39.50 บาทต่อหุ้นนะคะ
ก็ เมื่อตะกี้นี่นะครับ ก็ SSI นี่ประกาศงบมา ใน ไตรมาส2เนี่ยครับ ก็ไม่คิดว่าจะขาดทุนขนาดนี้นะครับ ก็คิดว่าขาดทุนสัก100 ล้านนะครับ ออกมา1,000 ล้านนะครับ ก็จริงๆ Q นี้ก็ไม่ดีอยู่แล้วครับ Q นี้ก็คือ พวกการผลิตรถยนต์มันสะดุดไปครับเพราะฉะนั้น volume มันดูแล้วจะออกไปทางทรงตัวนะครับ แต่คิดว่า volume ที่ออกมารายได้จากการขายที่ออกมาแค่ 9,000 ล้านนะครับ เราก็ทำแค่หมื่นล้าน11,000เนี่ยให้มันทรงๆนะครับ แต่ออกมานี่ยุบเยอะอาจจะเป็นเรื่องข่าวคราวที่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกมีการ dumping จาก ผู้นำเข้าเหล็กนะครับจากต่างประเทศนะครับเลยทำให้ปริมาณขายนี่หายไปแต่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีกำไรดีอยู่แล้วในไตรมาสนี้เพียงกำไรที่ออกมาเนี่ยคิดว่าก็ไม่น่าจะขาดทุนได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองไปในครึ่งหลังเนี่ยการ ผลิตรถยนต์ค่อยๆกลับมาเนี่ยคิดว่างบในครึ่งหลังน่าจะ rebound จากครึ่งแรกนะครับแต่ว่า ในเรื่องของต้นทุนเนี่ยอาจจะต้องไปดูอีกทีนะครับจะนำข้อมูลนำเสนออีกทีหนึ่งหลัง การประชุมนักวิเคราะห์นะครับตอนนี้ก็คือ ยังมองว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีแรงกดดันจาก งบที่ออกมาที่ขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งคำแนะนำเดิมเนี่ยก็มองขายไว้ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ